สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องนานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่นะครับ นาทีฉุกเฉินนะมาเจอหนองปลาพอดีครับ อ่ะจะพากันมาทอดแหกลางคืน <laughs> เอาพร้อมแล้วครับ พร้อมแล้วครับนายพราน <laughs> เอา
พร้อมครับ
เอา มันฉุกเฉินจริงๆครับ เอา เนี่ยหนองมีอยู่เท่าวงแหเนี่ยครับทุกคน
มันจะออกหมดแต่ที่ปลาเล็กอะ
แหม่ กลางวันไม่มานะมากันทั้งคืนนะเห็นสายนะ
บอกแล้วอะ
<laughs> เดี๋ยวดูนะมีปลาบ้างหรือเปล่า เห็นลอยๆอยู่จะเป็นพวกปลาเล็กๆปลากระดีครับ
ก็ดี
ชวนกันมาซะมืดเลย
โอ้ อดไหวปะเนี่ย
อุ้ยกระดีบานเลยครับ เป็นคลิปสั้นๆแบบฉุกละหุกครับ อุ้ยดู บานเลย นี่
จะได้ปลาโอนเลย ปลาโอนโอนสวยด้วย
อืม เหียสายเองก็มาชวนซะมืดเลยครับ พี่โรดอาบน้ำ
ชวนนานแล้วไม่ใช่ชวนมืด
พี่โรดอาบน้ำเพิ่งเสร็จด้วยนะเนี่ยเสื้อยังไม่ใส่เลย <laughs> พากันมาทอดแหเฉยครับ เอา แม่
เนี่ย
ช่าง ช่างณเดชน์เองก็ยังไม่ได้ตัดไหมนะครับมือยังโดนน้ำไม่ได้ <laughs> ปลาดุกตำนี่
รู้ว่าต้องถอดกรอบแล้วมั้ง
อืม มือยังเปียกน้ำโดนน้ำไม่ได้ครับ ดูนะครับทุกคนปากแรกนี่ หวานไปทีเดียวครับโอ้ยทั้งปลาฉลาดปลากระดีนะปลาขาว ปลาตะกับปลาหมอมีครบเลยครับนี่
ตีนกันตีนขา
แม่ หากินแบบฉุกเฉินครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราทอดลากกันต่ออีกสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวทีนี้เนี่ย เราจะเอา ปากแหมาคุมท่อไว้ครับแล้วเราจะไล่ปลาจากข้างในท่อให้ออกมา พี่โรดเริ่มไล่แล้วครับอืม ดูนะครับจะมีปลาออกมาบ้างไหม พี่โรดต้องกลับไปอาบน้ำใหม่อีกรอบแล้วเนี่ย <laughs> จากที่เรา ปิดปากท่อแล้วไล่ครับได้มาอีกหน่อยนึงนี่ แต่ว่าปลาใหญ่ไม่มีนะนะพี่โรดนะ ได้แต่พวกลูกปลากระดีปลาขาวครับ ดูครับมีไหมทีนี้ <laughs> พอมีไหมครับดูนะปากนี้ มีไหม มีอยู่ นู่นอุ้ย
ปลาอะไรวะเนี่ย ปลาฉลาด
ปลาฉลาดอีกเหรออุ้ยฉลาดได้หลายตัวเนี่ย โอ้ยตัวสวยครับแบบนี้ โอ้ยดูปากนี้ โอ้โหพี่โรดครึ่งขาแล้วนั่นนะ กลับ
ต้องเก็บ
กลับไปเมียด่าอีกแน่อาบน้ำใหม่ๆมาเล่น โคลนเปอะเนี่ย
แต่นี่พอแล้วมั้ง
โอ้ย
นะช่าง
ดู
แล้วเดี๋ยวนั่นคอยมาหา
<laughs>
ไปทำเหยื่อ
เอาถึงพอเหรอ ดูเยอะเลยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกปลา อือหือ
ใบยางมันเยอะ
อืม
จุ่มน้ำเลยล้างน้ำเลย
เงาะ อุ้ย
นะ
หลายตัวครับ
เต็มเลยไหมมีปลาใหญ่ด้วยอุ้ยตะเพียน
ปากนี้โดนตะเพียนด้วยครับนี่ตัวสวยเลย แล้วก็ปลาอื่นๆนะปลาขาว เยอะอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวขอเวลาช่วยกันปลดสักพักหนึ่ง
กี่ตัวนะสองตัว
อืม ทีสุดท้ายก็ยังพอมีตัวนะทุกคน นี่ พอได้ครับพอได้ มาดูปลากันนะครับ หากันประมาณครึ่งชั่วโมงถึงไหมพี่หลด ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นครับ
เออนี่ <laughs> เป็น ลำห้วยเล็กๆครับได้เป็นมือนี่ปลากระดีนะสัดส่วนใหญ่แล้วก็พวกปลาขาวปลาตะเพียนครับปลาตะกับ ปลาฉลาดนี่แม่ ได้เป็นมือนะพี่โรจน์เนาะ เยสายมาชวนครับก็เลยจัดกันซะหน่อย ปลากระดีที่เราไปทอดแหกันมานี่เอามาทำเป็นปลาวงนะครับปลาเค็มแล้วก็เอามาทอดกรอบแบบนี้ครับเดี๋ยวจะกินกับส้มตำ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน่ากินมากๆนี่ จากที่ไปหากันเมื่อคืนนะเอามาทำเค็มใส่เกลือแล้วก็ทอดแบบนี้ครับ ตอนนี้กำลังตำส้มตำกันอยู่เดี๋ยวได้ลองชิมกันครับผมมาทุกคน ของแซ่บมาแล้วครับ ตำปลาร้านี่อื้อหือ เสียงขอดคกและน้ำลายแตก นี่ดู ขูดออกมาให้หมด <laughs> อ่า มามาครับทุกคนมามามากับข้าวของเราวันนี้นะครับน้ำพริกสตอมีทั้งสตอต้มแล้วก็สตอย่างนี่น้ำพริกกะปิมะม่วงนะ เป็นน้ำพริกกะปิแบบทางตราดครับเดี๋ยวกลืนน้ำลายทิ้งก่อน แล้วก็มีข้อหมูย่างทุกคนแล้วก็นี่ครับที่เราไปทำคลิปกันมา ปลากระดีแล้วก็ส้มตำนะเนี่ยพอแล้วครับกับข้าวบ้านๆเท่านี้พี่โรจน์เอาเลยเอา นี่ ให้คนตามไปหาปลาชิมก่อนเลยเนี่ย แหม่ดึกดื่นดึกดื่นครึ่งคืนยังมาเคาะประตูได้วะ <laughs> กินข้าวก็กินกันไปร้านค้าฝั่งนู้นเขาก็ขายกันไปเนาะ <laughs> เป็นไง <laughs> ปลากระดีฉุกเฉินใช่ไหม <laughs> อ่าใช้ได้
แล้วครับ
อือหือมามาน้ำลายแตกแล้วทุกคนกินข้าวกันครับต้องมือแล้วนะงานนี้เนาะ
เหรอ
<laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะหาปลาหาวัตถุดิบพื้นบ้านเอามาทำเมนูพื้นบ้านแบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะให้ตายเนาะคลิปนี้ลากันไปก่อนขออนุญาตกินข้าวเย็นนะครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย